อย่างแรกเลยครับ เป็นคำถามที่ง่ายและตอบยากที่สุดในสำหรับผมเลยนะครับคำถามคือเบาหวานคืออะไรครับ ใครตอบได้ไหมครับโรคเบาหวานคือโรคอะไร อ่าหูแว่วมาแล้วนะครับ เริ่มได้ยิน
คือน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ
อ่าฮะจริงๆคำตอบนะครับเห็นไหมครับตรงแค่แค่หลอกให้งงนิดนึงจริงๆก็ตรงถูกแล้วนะครับ จริงๆก็คือโรคที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงใช่ไหมครับงั้นเมื่อไหร่ที่เราตรวจพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยเราก็จะเจอเลยว่าคนนี้เท่ากับเบาหวาน แต่นิดนึงครับ น้ำตาลในเลือดสูงไม่เท่ากับว่าต้องมีอาการนะครับ อันนี้สำคัญสูงสุดเลย เหมือนอย่างเงี้ยครับ ปกติแล้วเราอะร่างกายของเราทุกอันเนี่ยครับเราจะเอาน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงาน ดังนั้นเวลาเราคุมเบาหวาน คุมความดันคุมไขมัน ไม่เท่ากับการไม่กินอะไรเลยนะครับ คนไข้เบาหวานของผมอันที่เข้าใจผิดมากคือ อยากจะลดน้ำตาลสิ่งที่ทำคือไม่กินอะไรเลย เกิดอะไรขึ้นครับ อีกหนึ่งวันก็จะมาด้วยอาการน้ำตาลตก ถ้าเกิดกินยาไปแล้ว งั้นจริง ๆ แล้วการคุมที่ถูกคือต้องกินให้ครบ กินให้ถูก แต่กินให้ไม่มากเกินไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นความสำคัญคือทุกอันของร่างกายนะครับไม่ว่าสมองหัวใจไตตับเนี่ยครับเอาน้ำตาลไปใช้โดยอินซูลินหมดเลยฮอร์โมนเมื่อกี้ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่อินซูลินอันเนี้ยเสียไป ไม่ว่าจะเป็นเสียไปโดยการที่ไม่มีเลย หรือเสียไปโดยการที่ทำงานได้ไม่ดี เราจะเกิดเบาหวานหมดเลยครับ มันเลยเป็นที่มาของอันต่อไปครับ เบาหวานมีกี่ชนิดครับ จริงๆแล้วเรามี สี่ ชนิดนะครับ ต้องบอกเลยว่าแต่ชนิดที่เราเป็นกันในผู้ใหญ่เนี่ยคือชนิดที่เป็นมากที่สุดนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยของเบาหวานทั้งโลกใบนี้เป็นชนิดที่เป็นผู้ใหญ่หมดเลย อีก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นชนิดที่เป็นในเด็ก คือเป็นชนิดที่ต้องฉีดยาเลยตั้งแต่เกิด เพราะเนื่องจากตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะเนื่องจากว่าเกิดจากการขาดอินซูลินโดยสิ้นเชิง แต่มีอีกสองแบบครับ อันนี้แนะนำให้รู้จักเฉยๆนิดนึงคือเบาหวานขณะตั้งท้องครับ เบาหวานขณะตั้งท้องนี่คือเกิดจากฮอร์โมนผิดปกติขณะตั้งท้อง เลยทำให้เราเป็นเบาหวานเกิดขึ้น ซึ่งชนิดนี้จริงๆสำคัญมากนะครับ ทุกคนกลับไปดูลูกหลานหรือทุกคนที่บ้านนะครับ คือใครเป็นเบาหวานขณะตั้งท้องเนี่ยมีโอกาสจะกลายเป็นเบาหวานสูงขึ้นมาก ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราเป็นเบาหวานตอนตั้งท้อง เราเคยท้องตอน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สามสิบ จำได้ใช่ไหมครับ แปลว่าหลังจากนั้นน่ะทุกหกเดือนถึงหนึ่งปี เขาต้องมาตรวจน้ำตาลนะครับ เพราะเขาจะเป็นเบาหวานภายในระยะเวลาไม่นานเลย ถ้าหลังคลอดแล้วยังอ้วนอยู่ หรือยังกินอาหารเยอะอยู่ ภาวะที่เป็นเบาหวานตอนตั้งท้องเนี่ยเหมือนเป็นตัวมาเตือนว่าอย่าลืมคุมให้ดี เดี๋ยวอีกไม่นานจะเป็น นะครับ ถ้าคุมไม่ดีอีกไม่นานจะเป็นแน่ๆ ดังนั้นเลยทำให้ผู้หญิงหลายๆคนครับ เราเป็นเบาหวานโดยที่เราไม่รู้ตัวหรืออะไรก็ตาม เพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีการเช็คต่อเนื่องหลังจากที่เราตั้งท้องมาแล้วนะครับ แต่จริงๆชนิดสุดท้ายของเบาหวานครับ อันนี้ทุกท่านคงเคยได้ยินบ้าง เป็นเบาหวานที่มีสาเหตุ เช่น ในนี้มีใครทานยาสเตียรอยด์ไหมครับ รักษาโรคอะไรต่างๆ บางคนที่กินสเตียรอยด์ครับ คงรู้สเตียรอยด์มีผลในการเพิ่มน้ำตาลนะครับ ก็เลยจะทำให้เราเป็นเบาหวานได้ คือเป็นเบาหวานที่มีสาเหตุ จริงๆครับ เบาหวานในปัจจุบันที่เราเจอเยอะที่สุดเนี่ย ไม่มีอาการนะครับ ทุกคนจำอันนี้ไว้ keyword อันนี้ไว้สำคัญที่สุดอันนี้ก่อนนะครับ คำว่าไม่มีอาการหมายความว่ายังไง เพราะน้ำตาลเนี่ย ถ้าเราเจาะน้ำตาลในเลือดนะครับ ทุกคนลองทวนผลเลือดตัวเองนะครับ เราเจาะออกมาเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ย ถือว่าเป็นเบาหวานแล้ว แต่อาการที่ทุกคนบอกว่าจะมีเมื่อกี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฉี่บ่อย น้ำหนักลด กว่าจะเจอเนี่ยต้องน้ำตาลมากกว่าสองร้อยนะครับ ความหมายคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย เป็นเบาหวานหมดแล้ว มีผลต่อตา ต่อไต ต่ออะไรหมดแล้ว แต่แค่ยังไม่แสดงอาการออกมา เบาหวานถึงเป็นโรคหนึ่งที่เราเรียกว่าภัยเงียบไงครับ ดังนั้นจริงๆแล้วถึงเป็นโรคที่ทำไมเราถึงต้อง ให้เรามาตรวจคัดกรองตลอดตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีอาการ เพราะส่วนใหญ่แล้วไม่มีอาการ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีอาการแล้วผมมักจะบอกคนไข้เสมอว่าแย่แล้ว นะครับ ไม่ค่อยดีแล้ว ต้องคุมจริงจังมากๆ งั้นคนไหนที่มีอาการเหล่านั้นต้องบอกว่านั่นคือแปลว่าเบาหวานเราเป็นเยอะแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นน้อยๆ งั้นอย่าลืมถ้าใครไม่ได้เช็คมานาน ไม่ได้เช็คมาแล้วเป็นปีอย่าลืมนะครับ งดน้ำงดอาหารเชิญไปตรวจได้นะครับ ทุกที่อย่างน้อยเราต้องเช็คนะครับ ให้ดูว่าเป็นยังไง ผมขอแนะนำอีกค่าหนึ่งซึ่งปัจจุบันเราใช้บ่อยขึ้น เราเรียกว่าน้ำตาลสะสม ทุกคนคงเคยได้ยินบ้างครับ เราใช้ค่านี้กันบ่อยขึ้นนะครับ ในปัจจุบันเรียกว่าน้ำตาลสะสม น้ำตาลสะสมคือน้ำตาลที่เกาะอยู่ในเม็ดเลือดตลอด สาม เดือน ซึ่งความสำคัญมันคือว่าถ้าคนไข้ทุกคนคุมอาหารมาดีก่อนหรืออะไรก่อนจริงๆ ตาลเช้าเมื่อกี้เป็นตัวขึ้นตัวสุดท้าย กว่าจะขึ้นเนี่ยตัวเนี้ยจะขึ้นเร็วกว่าอีกด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มันบอกได้รายละเอียดใน สาม เดือน เช่น ถ้าเกิดว่าบางมื้อที่เรากินช่วงอาทิตย์นี้คุมดีน้ำตาลเช้าก็อาจจะลดลงมาหน่อย แต่สะสมเนี่ยมันจะยังไม่เปลี่ยนแปลง งั้นน้ำตาลสะสมจริงๆเป็นตัวที่บอกรายละเอียดเราได้ดีกว่า ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยคนไหนที่เกินร้อยโดยเฉพาะ หนึ่งร้อยสิบห้า อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยครับ ปกติคุณหมอเขาจะเจาะน้ำตาลสะสมร่วมด้วย ดังนั้นถ้าใครน้ำตาลสะสมเกิน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเบาหวานแล้วนะครับ ซึ่งความสำคัญคืออันนี้ครับ เวลาไปโรงพยาบาลบางทีคุณหมอเขาบอกว่าอันนี้เป็นเลขที่เราไม่คุ้นเคยนะครับ เลยขอแนะนำนิดนึงครับ อันนี้มีเวลาอธิบายนิดนึง คืออย่างนี้ครับ เวลาเราบอกน้ำตาลว่าคุณลุง น้ำตาลวันนี้ขึ้นนะครับ จากเจ็ดเป็นสิบ คนมีคนไข้ผมคนนึงบอกว่าขึ้นสามเองทำไมหมอดู ตกใจโวยวายจังเลย ขึ้นมาสาม ซึ่งสามของน้ำตาลสะสมเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์นะครับ งั้นมองเทียบดีๆนะครับ ถ้าเจ็ดเนี่ยคือน้ำตาลหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าสิบขึ้นเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับ คือขึ้นมาหนึ่งร้อยนะครับ คือจริงๆมันเยอะมาก งั้นมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือค่าเฉลี่ยทุกวันตลอดสามเดือน อันเนี้ยมันเลยบอกได้เที่ยงตรงกว่าค่อนข้างมาก ดังนั้นความสำคัญคือจะเห็นว่าในปัจจุบันคุณหมอบอกค่านี้บ่อยขึ้นนะครับ จะเห็นว่าเป็นค่าที่ปัจจุบันใช้เป็นมาตรฐานหลักเลย ในการวินิจฉัยและการรักษา ทุกคนเริ่มดูของตัวเองนะครับ ว่าเลขเป็นเท่าไหร่ หกจุดห้า คือปกตินะครับ ถ้าใครเกิน หกจุดห้า เนี่ยต้องเริ่มคุมดีๆแล้ว เพราะอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เจอเยอะมาก อย่างที่บอกครับ อันนี้คืออาการทั้งหมดถ้าเป็นเยอะแล้ว ที่ให้ดูอันนี้นิดนึงหน่อยคือ ทุกคนจะได้ให้ที่บ้านดูครับว่าถ้าคนไหนมีครบขนาดนี้ครับ เชิญมาได้เลยนะครับ เราตรวจทุกวันนะครับ ดังนั้นงดน้ำงดอาหารมาเลยนะครับ มาตรวจได้เลยนะครับ อีกอันนึงคือเจาะปลายนิ้วเนี่ยดีนะครับ เจาะเบื้องต้นดูได้ ถ้าเจาะปลายนิ้วเนี่ยเจาะแล้วดูเกินค่าคล้ายๆกันครับ ถ้าเริ่มเกินร้อยกว่าๆเนี่ยอย่าลืมมาคัดกรองในการเจาะเลือดจริงนะครับ เพราะยังไงไอ้เจาะปลายนิ้วเนี่ยมันจะน้อยกว่าปกติ บางคนมีบางคนหลงทางนิดนึงไปเจาะแล้วแบบเจาะไอ้นี่ตลอด แล้วก็ไม่ได้มาตรวจของจริงดูเลยจริงๆค่าจริงไปไกลกว่าเดิมแล้วนะครับ งั้นความสำคัญคือยาคงเป็นส่วนหนึ่ง แต่เราคงต้องปรับพฤติกรรมให้ได้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจริงๆแล้วเราจะคุมน้ำตาลยังไงให้เราใช้ยาที่น้อยที่สุดนะครับ ขอเชิญอาจารย์ดรีมเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ หมอจะรับช่วงต่อจากอาจารย์โน้ตเมื่อกี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาหารในการควบคุมเบาหวานนะคะ อาหารเบาหวานนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องคาร์บเนาะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาล ข้าวแป้งใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอาหารเบาหวานเนี่ยคือเป็นมันจะสัมพันธ์กับอาหารทุกหมวดหมู่ นะคะ แต่ว่าแน่นอนแหละเราต้องการเป้าหมายคือเพื่อให้น้ำตาลดีขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวหมอจะพูดเรื่องของคาร์โบไฮเดรตก่อนละกันนะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดสามชนิดเนาะ อยากให้ทุกคนทราบตรงนี้นิดนึง ชนิดแรกก็คือเป็นน้ำตาลหรือว่า sugar ก็คือเป็นเอ่ออาหารที่เรากินเข้าไปแล้วมันมีรสหวานนะคะ อาหารกลุ่มนี้เป็นอาหารที่เราอยากให้คนไข้เบาหวานเนี่ยกำจัดมันทิ้งไปเป็นอันดับแรก ก็คือพวกน้ำตาลค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็สูง จะทำให้ผลการรักษาได้ไม่ดีเนาะ แต่ว่ามันจะมีน้ำตาลบางชนิดที่อยู่ในอาหารธรรมชาติ ก็คือในนมกับในผลไม้เนี่ย สามารถทานได้ แต่ต้องจำกัดปริมาณค่ะ แต่ถ้าเป็นน้ำตาลที่ผ่านการ สกัดหรือว่าผ่านการแปรรูปมา ก็คืออย่างเช่นน้ำตาลทรายหรือว่าพวกไซรัปเนี่ยอยากให้หลีกเลี่ยงอยากให้งดไปเลย น้ำผึ้งเนี่ยจริงๆมันก็เป็นน้ำตาลธรรมชาตินะคะ แต่ด้วยความที่มันมีความหวานจัดมาก แล้วก็มันทำตัวเหมือนน้ำตาลทรายเลย จริงๆเราก็ไม่แนะนำนะ คือประชาชนจะเข้าใจว่าน้ำผึ้งกินได้มีประโยชน์ใช่ไหมคะ คือถ้าเทียบกับน้ำตาลทรายมันมีประโยชน์มากกว่า แต่ว่าความหวานมันไม่ได้ด้อยกว่ากันเลย แล้วการที่เพิ่มน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันก็ไม่แพ้กันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยงดเลย กลุ่มนี้ขอให้งดไปให้หมดเลย ยกเว้นนมกับผลไม้ที่รับประทานแบบจำกัดปริมาณ อ่า ชนิดที่สองของคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกที่ไม่ได้มีรสหวานโดยตรงจากตัวมันเนาะ ก็คือพวกข้าวแป้งหรือว่าเป็นพวกธัญพืช พืชหัวต่างๆ พวกนี้มันจะไปถูกย่อยแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำตาลอีกทีนึง แต่ด้วยความที่ตัวมันเนี่ยอาจจะมีเส้นใยต่างๆ หรือว่าต้องผ่านการย่อยเนี่ยมันจะทำให้น้ำตาลในเลือดเราเนี่ยมันไม่แกว่งมาก แล้วก็อาจจะไม่ได้ขึ้นสูงมากเหมือนน้ำตาลธรรมดา เพราะฉะนั้นรับประทานได้ค่ะ แต่ว่าก็เหมือนเดิมอาจจะต้องจำกัดปริมาณให้เหมาะสม อีกอันนึงที่ทุกท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันอยู่ในคาร์โบไฮเดรตก็คือใยอาหารค่ะ ผักต่างๆเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะใยอาหารที่อยู่ในธัญพืชพวกนี้จริงๆแล้วมันเป็นคาร์โบไฮเดรต แต่ว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ อ่า ไม่ ไม่ได้ถูกย่อยในร่างกาย แต่ว่ามันจะมีบทบาทสำคัญในการชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าร่างกายค่ะ มันช่วยลดระดับน้ำตาลที่จะดูดซึมเข้าร่างกายได้ แล้วก็มันลดมะเร็งบางอย่างได้ เช่นมะเร็งลำไส้อะไรพวกนี้ค่ะ คราวนี้มันจะมีค่าค่าหนึ่งไม่ทราบว่ามีใครเคยรู้จักค่านี้ไหมคะ เขาเรียก glycemic index หรือว่าย่อสั้นๆว่า จี ไอ นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะว่าคาร์โบไฮเดรตแต่ละชนิดอะค่ะ มันจะถูกย่อยและดูดซึมอะเป็นน้ำตาลอะไม่เท่ากัน ค่าเนี้ยค่ะ มันเป็นค่าที่ใช้บอกว่าคาร์โบไฮเดรตแต่ละชนิดอะมันจะถูกย่อยและถูกดูดซึมเป็นน้ำตาลเนี่ยเร็วและมากแค่ไหน ค่าจากหนึ่งถึงร้อยอะค่ะ ถ้าค่ายิ่งเยอะแปลว่ามันยิ่งทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเยอะ ถ้าค่าต่ำแปลว่ามันทำให้มีน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่สูงมาก เราก็จะแนะนำว่าให้ทานเป็นค่าที่ จี ไอ ต่ำนะคะ มี มีใครพอจะยกตัวอย่าง เอ่อ ผลไม้ที่ค่า จี ไอ ต่ำบ้างไหมคะ ฝรั่ง แตงโม ชมพู่ แก้วมังกร ค่ะ ก็คือให้เราเลือกชนิดแล้วก็จำกัดปริมาณให้เหมาะสมเนาะ ชนิดเนี่ยก็คือให้เราเลือกชนิดที่ค่า จี ไอ ต่ำ ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างกันมานะคะ ส่วนค่า จี ไอ สูงก็คือทุเรียนค่ะ เนาะ มะม่วงสุกพวกนี้เราแนะนำให้หลีกเลี่ยงเนาะ เราแนะนำให้หลีกเลี่ยง หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากทานจริงๆก็อย่างที่อาจารย์โน้ตบอก หนึ่งเม็ด คือให้หายอยากพอสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะเนาะ เพราะว่าเราจะมีการเผาผลาญ เอ่อ น้ำตาลที่ไม่เหมือนคนปกติเนาะ ต่อไปแล้วอาหารที่เราควรจะทานเราควรจะทานปริมาณเท่าไหร่ มันก็จะมีธงโภชนาการของเบาหวานอยู่เนาะ ว่าอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งเนี่ยเราควรจะกินพวกหมวดคาร์บเนี่ยข้าวแป้งเนี่ยวันละ หกถึงเก้า ส่วน อันนี้เดี๋ยวคำว่าส่วนหมอจะบอกอีกทีว่าหมายความว่ายังไงเนาะ อ่าผลไม้วันละ สามถึงสี่ ส่วนได้ เนื้อสัตว์วันละ หก ส่วนเนาะ ผักวันละ สี่ถึงหก ส่วน แล้วก็พวกน้ำตาลน้ำมันเกลือเนี่ยน้อยๆนะคะ พวกนมเนี่ยเสริมสร้างแคลเซียมให้กระดูกเนี่ยก็วันละ หนึ่งถึงสอง ส่วน อันนี้ถ้าเกิดจำเลขไม่ได้ก็จำง่ายๆเลยข้าวแป้งหก อ่า เนื้อสัตว์หก ผักหก ผลไม้สาม อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลน้ำมันเกลือเนี่ยน้อยๆ เนาะ อ่ะถัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่าส่วนนี้คืออะไรเนาะ อ่ะ เมื่อกี้บอกว่าข้าวแป้งคือพวกคาร์บวันละหกส่วนเนาะ หนึ่งส่วนเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งอุ้งมือค่ะ ของทุกท่านตามรูปเลย ก็คือแปลว่ามื้อหนึ่งอ่ะเราควรจะกินข้าวประมาณ สองถึงสาม อุ้งมือ อ่ะถ้าง่ายๆก็คือประมาณห้าช้อนโต๊ะ ประมาณห้าช้อนโต๊ะเอง จะถือว่าเป็นหนึ่งอุ้งมืออะค่ะ ก็คือมื้อหนึ่งไม่ควรจะกินเกิน สองถึงสาม อุ้งมือเนาะ แล้วก็ควรจะเป็นแบบธัญพืชเนาะ แล้วก็อันเนี้ยจะเห็นว่าข้าวเหนียวเนี่ยประมาณครึ่งอุ้งมือเท่านั้นเอง อ่า เป็นหนึ่งส่วนแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันพลังงานกับน้ำตาลเยอะนะคะ เส้นเนี่ยค่ะ ก็ ให้รับประทานแบบที่ไม่ขัดสีก็จะดีกว่า ถ้ามันมีเส้นที่มันเป็นแบบธัญพืชอย่างนี้ก็จะดีเนาะ แต่ถ้าเป็นเส้นขาว เส้นที่ผ่านการแปรรูปก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงเหมือนกัน แต่ถ้าจะรับประทานเนี่ย รับประทานประมาณเท่าไหร่ก็คือ หนึ่งส่วนก็คือหนึ่งอุ้งมือเหมือนกัน ก็คือมื้อหนึ่งได้ สองถึงสาม อุ้งมือเหมือนกันเนาะ อ่า หมวดขนมปังพวกนี้ก็ขนมปังเนี่ยหนึ่งส่วนจะประมาณหนึ่งฝ่ามือแบบแบนๆนะคะ ไม่ใช่แบบหนาแบบเป็นสิบเซนนี้ไม่ได้นะ เช่นขนมปังได้หนึ่งแผ่นค่ะ ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ได้หนึ่งฝาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพวกแครกเกอร์ก็บางๆได้หกแผ่น ก็ประมาณหนึ่งมือก็จะเป็นหนึ่งส่วน เวลาเรากินก็สมมุติถ้าเกิดเรากินข้าวแล้วหนึ่งอุ้งมืออย่างเงี้ย ก็อาจจะกินขนมปังได้อีกหนึ่งแผ่น ต่อมื้ออย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่ว่าข้าวสองอุ้งมือแล้วขนมปังอีกสองอุ้งมืออย่างนี้เนาะ ไม่ได้เนาะ นะคะ เรารวมกันนะคะ อ่า ถัดไปผลไม้เมื่อกี้บอกว่าวันละสามส่วน นะคะ ส่วนหนึ่งคือเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็นผลก็หนึ่งกำ หนึ่งกำปั้นมือเนี่ยคือหนึ่งส่วน ก็คือแอปเปิลก็อาจจะต้องผลเล็กเนาะ ไม่ใช่ผลใหญ่เนาะ นะคะ ส้มก็ประมาณเนี้ยค่ะ หนึ่งกำมือเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นผลไม้ที่มันมาเป็นชิ้นนะคะ ไม่ได้มาเป็นผลที่เราสามารถที่จะประมาณเป็นกำมือได้เนาะ ก็คือประมาณหนึ่งมือ ก็คือเป็นชิ้นมาเรียงหนึ่งมือเนี่ยค่ะ แบบแบนๆนะ แบบแบนๆ มันก็จะได้แค่ประมาณ หกถึงแปด ชิ้นเท่านั้นเอง หรือว่าถ้าชมพู่ก็ได้สองผลอย่างเงี้ยค่ะ กล้วยน้ำว้าก็คือหนึ่งผลอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับน้ำตาลของแต่ละท่านด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ตอนนั้นเนี่ยยังแบบสามร้อย สี่ร้อยเนี่ยคุณหมออาจจะแนะนำให้กินน้อยกว่านี้ เช่นวันหนึ่งอาจจะกินได้แค่ส่วนเดียวก็เป็นไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับแป้งอย่างอื่นที่กินด้วยนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าชมพู่ไปแล้วสอง
อ่า
ขนมปังอีกนิด หมวดนู้นอีกหน่อย เส้นอีกนิดก็จะเกินทันทีนะครับ มันเลยขึ้นอยู่กับมวลรวมทั้งวัน แล้วก็ปริมาณน้ำตาลอย่างที่อาจารย์ดีมบอกนะครับ
จริงๆแล้วผักเนี่ยพวกผักใบนะคะมันไม่ได้ให้พลังงานแล้วก็มันจะให้พวกวิตามินเกลือแร่จริงๆกินได้ไม่ได้จำกัดอะค่ะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบกินอ่ะแล้วอยากจะให้กินเนี่ยจะกินวันละเท่าไหร่ก็หกส่วน ส่วนหนึ่งก็ประมาณสองอุ้งมือค่ะ อ่ะก็คือมื้อหนึ่งควรจะได้สักสี่อุ้งมืออ่ะสำหรับผักเนาะ ค่ะ ส่วนพวกผักหัวเนี่ยบางทีมันอาจจะมีน้ำตาลแอบแฝงอยู่ก็เลยจะแนะนำให้ประมาณหนึ่งส่วนเนี่ยคือหนึ่งอุ้งมือ ก็คือหมายความว่าอย่างเช่นว่ามื้อนี้เรากินอ่าเรากินผักใบไปสองอุ้งมือแล้วเราอาจจะกินฟักทองอีกหนึ่งอุ้งมือก็จะได้ผักมื้อนั้นนะสองส่วน อย่างเงี้ยค่ะอืม แต่ว่าจริงๆอ่ะพวกหัวเนี่ย ฟักทองก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในคนเป็นเบาหวานเนาะเพราะมันจะมีน้ำตาลแฝงค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าหมวดหมวดผักเนี่ยอยากให้กินแต่ผักไปเลยจะดีกว่า พวกหัวเนี่ยให้ไปรวมกับพวกข้าวจะดีกว่าก็คือสรุปค่ะว่าสมมติถ้าเราจำจำนวนส่วนอะไรเมื่อกี้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ละมื้อค่ะขอให้ ครึ่งนึงเป็นผักเราเคยคงเคยได้ยินใช่ไหมคะผักครึ่งนึงอย่างอื่นครึ่งนึงเนาะ อ่ะขอให้เป็นผักแบบที่ไม่ใช่ผักหัวเป็นผักใบนะคะ ครึ่งจานแล้วก็อีกครึ่งจานเนี่ยแบ่งครึ่งนึงเป็นโปรตีนที่ไม่มันเนื้อปลาเนื้อไก่ไม่เอาหนังไม่เอาหมูกรอบไม่เอาหมูสามชั้นไม่เอาขาหมูเนาะไม่เอาหนังสัตว์เนาะ
ความสำคัญคือพวกนี้อาหารทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยครับมันมาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราคุมเบาหวานไขมันความดันได้ดีขึ้น แต่ทุกคนครับความรู้พวกนี้มันมีเยอะมากงั้นเราอาจจะต้องค่อยๆเรียนไปด้วยกัน แต่อย่างน้อยวันนี้ครับอันที่เราให้ไปมันน่าจะเป็นเหมือนกับ keyword หรือเป็นอันที่น่าจะใช้เบื้องต้นได้ง่าย แต่ถ้าอันไหนที่ทุกคนมีคำถามสงสัยจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นทางทีมทุกหมอทุกโรงพยาบาลน่าจะตอบได้ดีขึ้น ทุกคนอย่าลืมไปปรึกษาคุณหมอหรืออะไรที่ดูแลรักษาได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าอันที่สำคัญที่เรามักจะบอกกันว่า ถ้าเราเข้าใจตรงการเรียนไปด้วยกันอันนั้นคือดีที่สุดนะครับ เราก็จะได้เข้าใจแล้วก็ควบคุมโรคพวกนี้ได้ดีนะครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน